มูลนิธิพระเทพภาวนาวิกรม เสนอธรรมะโดย หลวงพ่อเจ้าคุณพระเทพภาวนาวิกรม
พระสุริโยไทยไขแสง บอกแจ้งแล้ว ฝูงวิหก ลองเจ้ยแก้วแสวงหา ซึ่งอาหารทะยานไปในนภา พวกปักษายังขยันหมั่นหากิน ท่านที่รัก จากซบนอนอยู่ใยเล่า ตื่นแต่เช้า เพื่อเกลาจิตเป็นนิจศีล แสวงธรรมพระสัมมาเป็นอาจิน ชำระล้างซึ่งมลทินออกจากใจ เป็นมนุษย์ สุดแสนดีมีโอกาส มีปัญญาฉลาด กว่าสัตว์ทั้งผอง ขอวิงวอนทุกท่านโปรดไตร่ตรอง ยึดพระธรรม มาประคองกับดวงใจ เพื่อเป็นนิสัย ปัจจัยในภายหน้า เป็นปัญญาชี้ทาง สว่างไสว เพื่อไม่หลงเพลิดเพลิน เมื่อเดินไป เชิญท่านไซ น้อมรับสดับธรรม เศรษฐีหาลูกสะใภ้ ต้องใช้เวลาตะเวนตามบ้านที่มีหญิงสาวพร้อมกับออกปากถามว่า ใครมีขยะบนบ้านและใต้ถุนบ้าน ก็กวาดมาขายให้ฉันฉันจะรับซื้อทั้งหมด ไม่อั้น และก็ใต้ถุนบ้านด้วยเอาจากที่อื่นมาขายฉันไม่เอานะ ถ้าใครเอามาจากที่อื่นมาขายให้ฉันรู้ทีหลัง ฉันก็จะฟ้องเรียกค่าปรับแพงๆหญิงสาวทั้งหลายอยากได้เงินเศรษฐีบางคนก็ทั้งหาบด้วย แล้วก็มือก็ถือคอนมาขายให้เศรษฐีด้วย เมื่อว่าจะซื้อ จะมากเท่าไหร่ก็รับซื้อไว้ทั้งหมดเศรษฐี แต่กว่าจะเจอ กว่าจะเจอหญิงสาวที่เป็นยอดหญิง หรือ เป็นเพชรน้ำหนึ่งตามปกติของเศรษฐีโอ้ต้องใช้เวลานานแสนนานเศรษฐีก็ไปทั้งภรรยา ก็พากันออกไปคนละทิศทางเศรษฐี พอ ต้อง ได้เลือกจนได้ เลือกได้หญิง เรียกว่าเพชรน้ำหนึ่งจนได้สาวคนหนึ่งมีสาวคนหนึ่งได้ขยะมาขายเศรษฐีแค่หยิบมือเดียวก็เอามาขายเศรษฐีคนอื่นเขาเห็นก็หัวเราะเยาะ เศรษฐีเห็นอย่างนั้นก็ถามว่า หมดทั้งบ้าน ทั้งบนเรือนทั้งใต้ถุนบ้านเนี่ยมันไม่ได้แค่หยิบมือเดียวเท่านั้นเหรอ นางก็ตอบว่าเดฉันใช้เวลาว่างกวาดทิ้งหมด ทุกกวาดทุกวันจ้า เท่านี้แหละเศรษฐีก็ชอบใจ จึงยื่นพวงมาลัย สวมให้สวมให้เนี่ยอันนี้ ได้คืนวันดีคืนดีก็เลยนำขบวนมารับสะใภ้ ได้ยอดหญิงเป็นที่เรียบร้อยสมใจนึก <laughs> นี่พ่อได้พูดถึง ใครจะเอาอย่างก็เอาก็แล้วกัน ได้พูดถึงว่าเศรษฐีหาลูกสะใภ้ พอได้สมนึกสมปรารถนา ก็ จัดขบวนมารับนี่พูดถึงเรื่อง การปรับภูมิทัศน์ ปรับปรุงสภาพแวดล้อมให้ร่มรื่น ที่พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้เพื่อเป็นการช่วยให้ผู้ปฏิบัติ ผู้เพื่อปฏิบัติตามแล้วได้รับความสุขกายสบายใจไม่เจ็บไม่ไข้ไม่ป่วยปลอดจากโรคภัยไข้เจ็บพ่อไม่เคยเจ็บไข้ได้ป่วยแปดสิบกว่าปีแล้วไม่เจ็บไม่ไข้ ไม่ได้ฉันยาเลยพระพุทธองค์และพระอริยสงฆ์พระอรหันต์พุทธเจ้า ท่านก็ปฏิบัติแบบธรรมชาติเอาใบไม้แทนเสื่อเอารากไม้แทนหมอนอยู่กับดินกินกล้วยในดินทรายก็ไม่เป็นไม่เจ็บไม่ไข้แล้วก็ เอาหลักของพระพุทธเจ้าหกหลักดังกล่าวมาขอให้เอาไปใช้ จะได้รักษาสุขภาพให้ปลอดภัยไม่ต้องปวดหัว พระพุทธองค์สอนไว้ว่า อาลาคาเมวายะทิวาลันเย นินเนวายะทิวาทะเล ยัตถะอรหันโตวิหรันติตังภูมิละมนายกังพระอริยะ พระอรหันต์พระพุทธเจ้าจะอยู่ที่ใดเป็นบ้านก็ตามเป็นป่าก็ตามที่ลุ่มก็ตามที่ดอนก็ตามสถานที่แห่งนั้นเป็นสถานที่ลื่นลม พ่อได้เขียนเป็นคำกรไว้ว่า พ่อพาสร้างอนุสรณ์บวรสถานจิตเบิกบานเหมือนได้อยู่บนสวงสวรรค์ เหมือนได้เดินเพลินชมในสวนนันทวันเป็นลิขิตสวรรค์บันดาลประทานพร อนุสรณ์บวรสถานงามวิลาส เป็นธรรมชาติจำแรงไว้ไม่มีเครื่องจักรโรงงานมาดัดแปลง สวรรค์จำแรง ตกแต่งไว้ให้ท่านชมจ้า พ่อ ได้พูดถึงสรรพคุณของลมหายใจ ก็ได้ขยายวงกว้างรวมไปถึงหลักการหก หลักการซึ่งมีลมหายใจหรืออากาศรวมอยู่ด้วยขอลูกๆผู้อยากมีสุขภาพดีไม่เจ็บไม่ไข้ อย่าอย่างพ่อ จงนำเอาไปปฏิบัติ คือปรับเปลี่ยนอิริยาบถ อย่าไปบังคับตัวเองให้อยู่ในอิริยาบถเดียวนานๆแล้วก็ข้อสองก็ออกกำลัง สม่ำเสมอ เพื่อ เมื่อออกเดินแล้วค่อยๆทุกๆเช้านะก็เดิน ทุกๆเช้าพ่อก็แค่เดินจงกรมแล้วก็นั่งสมาธิ นั่งสมาธิแล้วก็กลับนั่งเดินเดินจงกรม หรือไม่ก็ออกบิณฑบาต ออกกำลังของพระก็ทำได้แค่นั้นแต่ไป ชกมวยเตะลูกบอลวิ่งเหมือนชาวบ้านไม่ได้ พยายามกวดขันเลือกเฟ้น อาหารปลอดสารพิษ พ่อพืชผักผลไม้อะไรปลอดสารพิษแต่พ่อก็พยายามเลือก ผลไม้พืชผักเนี่ยที่มันไม่ไม่มีพิษ เราต้องพยายามเลือกเอา ผักสวนครัว ตามรั้วรอบบ้านมันก็มีอยู่ทั่วๆไปตามทุ่งนาก็มีทั่วไปที่ปลอดสารพิษ แล้วก็อากาศพยายามเลือกเฟ้นอากาศปลอดโปร่ง ไม่ สะดวกสบายในการความเป็นอยู่แล้วก็นอกนั้นก็อารมณ์ก็คือ ไม่ยอม สะสมอารมณ์ร้ายอารมณ์ร้อนพยายามเข้าวัดฟังธรรมจำศีลภาวนาก็จะทำให้ใจสบายใจเฉยๆทำใจให้สบายสบาย นี่อันนี้แหละเรียกว่าเป็นการปรับเปลี่ยนทุกอย่างทุกอย่างปรับ ให้จิตเข้า กับร้อน ให้จิตเข้ากับหนาวกลางวันกลางคืนถูกใจหรือไม่ถูกใจ จิตเข้ากับธรรมะแล้วเราก็พยายามให้มันเป็นอย่างนั้นเหมือนลมกระทบไม้เวลาลมมากระทบต้นไม้ก็ไหวบ้างแต่ถ้าต้นไม้ เวลาวายลมมาเคยไป ต้นไม้ก็ปรับตัวเป็นปกติแล้วก็พยายามหัดอย่างนั้นฝึกอย่างนั้นแล้วใจก็ได้ใจตอนแรกมันก็ยากหน่อยแต่ฝึกเรื่อยๆมันก็สบายของมันเอง ข้อสุดท้าย คืออารามเนี่ยโอ้ยปรับภูมิทัศน์ปรับสิ่งแวดล้อมให้ร่มรื่นสรุปรวบยอด รวมหลักการรักษาสุขภาพมีหกอย่างทำให้มีสุขภาพ พิรานะพระรานามัยดีไม่เจ็บไม่ไข้ถ้าพยายามนำไปปฏิบัติแล้วก็จะเหมือน ได้แก้วสารพัดนึกเพราะเราไม่เจ็บไม่ไข้โอ้ยสุดยอดเลยถ้าเก็บไข้เนี่ยโอ้ยมันทำให้กังวลกินไม่ได้นอนไม่ได้ด้วยคนเราถ้าไม่เจ็บไม่ไข้แล้วก็จะมี กำลังใจดิ้นรนต่อสู้ชีวิตได้สะดวกสบาย ขอให้ลูกๆฟังแล้วนำไปใช้ และพยายาม นึกพยายามคิดถึงลมหายใจหรือใช้สติกำหนดรู้ลมหายใจเข้าลมหายใจออกเป็นการได้สร้างบารมีสุดยอด คือได้สร้างบารมีเป็นพุทธเวไนยสัตว์ ถ้า แปลออกก็จะว่า คำว่าสัตว์ก็แปลว่าผู้คล้อง ไม่ใช่คำหยาบแปลว่าผู้คล้องอย่างนี้คนทั้งหลายคิด ว่าสัตว์มันเป็นคำหยาบความจริงมันไม่หยาบดอกถ้าแปลออกก็ว่า บาลีเป็นผู้เนสัตว์ก็แปลว่า ผู้คล้องอยู่ในเครือข่ายที่พระพุทธเจ้าแสดงธรรมโปรดแล้วได้บรรลุมรรคผลนิพพาน ก็พอดีกับถึงเวลาจบไปแล้วก็คอยฟังตอนต่อไปอีก